เนื่องจากขั้นตอนการทำนะคะทำง่ายปลอดภัยแล้วก็รอยอดไม่นานนี่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการปั๊มวิว และก็ไม่ใช้รหัสผ่านด้วยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ เพราะว่าวิธีนี้ปลอดภัยถูกกฎ Facebook 100% ด้วยค่ะ อุ้มนะคะ ทดลองมาแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดี Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด Facebook ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้กระแสปั๊มวิวไลฟ์สดเนี่ยมาแรงมากๆเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการปั๊มวิว และก็ไม่ใช้รหัสผ่านด้วยค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ เพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยที่ @followmk ค่ะ สามารถพิมพ์ตามด้านซ้ายมือได้เลยเนาะจะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน Facebook ค่ะทุกคน และนี่ก็คือโปรวิวไลฟ์สด Facebook นะคะทุกคนเริ่มต้นที่ 50 ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ 5,000 ดวงตาค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ดวงตานะคะจำนวนเวลาไลฟ์สดเนี่ยก็คือ 30 นาทีค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะ ก็จะเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ เมื่อเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้เนาะแอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ ต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ให้แอดมินนะคะ ก็คือไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นคำว่า Live นะคะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอแล้วก็กด next ได้เลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดคำว่า go live ได้เลยค่ะ พอมันขึ้น 3 2 1 แบบนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน Facebook แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดรูปศรแชร์ค่ะซ้ายมือ แล้วก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ส่งให้แอดมินแล้วค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางให้แอดมินแบบในแชทนี้เลย หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มวิวไลฟ์สดนะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเริ่มของอุ้มก็คือ 1 วิวนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ามีคนเข้ามาดู 1 คนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขด้านซ้ายมือข้างบนให้ดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ขึ้นครบแล้วนะคะ 143 วิว ซึ่งเราซื้อไว้ที่ 100 ดวงตานะคะ เพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ไว้ใจได้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวคนดูไลฟ์สด Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สด Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็จากที่จับเวลาเนี่ย1นาทียอดวิวคนดูเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้แบบนี้นะคะ และที่สำคัญรอยอดไม่นานแบบนี้เนี่ยสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดนะคะตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีแอดมินเยอะมากเลยนะคะ คอย support ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ทักกันไปได้เลย รับรองว่าร้านนี้นะคะแอดมินตอบเร็ว แล้วก็ใส่ใจกันบริการค่ะ ในส่วนของวันนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ